สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับ หลังจากที่ผมปลุกปั้มกับการอัด Prototype สอง มาหลายวิธีนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จสักที สุดท้ายก็ต้องไปซื้อเครื่องอัดแบบว่าจริงๆจังๆมาสักทีนะครับ ในที่สุดก็อัดกันได้แล้วกับ Prototype สอง นะครับ แล้วก็จะสามารถอัดเกมอื่นๆได้ต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิว Prototype สอง กันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับกราฟิกนะครับ เป็นเกมที่กราฟิกดูโอเค ระบบฟิสิกส์ก็ดูใช้ได้ เป็นเกมที่เล่นแล้วค่อนข้างจะลื่นนะครับ ถึงแม้ในฉากเนี่ยจะมีอะไรเยอะแยะไปหมดทั้งเครื่องบินทั้งระเบิด missile สัตว์ประหลาดโดดไปโดดมา frame rate ก็จะไม่ตกนะครับ ซึ่งเล่นแล้วลื่นๆเนี่ยก็สนุกดี ดีไซน์ตัวละครพระเอกภาคนี้แปลกๆครับ ผมว่าดูแล้วเหมือนคิงคองใส่เสื้อ <laughs> อยากจะเอากล้วยยื่นให้กินบางที แล้วก็เป็นเกมที่เลือดสาดอีกเกมนึงครับ ฟันแขนขาดขาขาดเลือดสาดเต็มจอก็สนุกดีครับสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยากาศ เสียงเท้าเดิน เสียงพูดคุยอะไรพวกนี้ทำได้ดีครับ แต่ว่าเสียงกระสุน เสียงระเบิดเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยจะสมจริงมากเท่าไหร่ แต่ที่ผมชอบที่สุดคือเสียงเพลงในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราต่อสู้ หรือว่าเวลาที่เราวิ่งหนีเนี่ย เพลงในเกมช่วยบิ้วอารมณ์ให้เราได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ Gameplay นะครับ เป็นสไตล์ Open World นะครับ คือเราจะทำอะไรก็ได้ครับ เหมือนแบบโลกนี้เป็นของเราแล้วครับ พื้นที่ในเกมเนี่ยเป็นของเราทั้งหมด เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะฆ่าศัตรูก็ได้ เราจะวิ่งเล่นกระโดดว่ายน้ำปีนตึกจับรถมาเคลี้ยงใส่กัน จับคนเคลี้ยงใส่รถบ้างอะไรเงี้ยครับ คือมันเป็นโลกของเราแล้วครับ เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะมีความสุขกับการอยู่ในโลกนี้ครับ ทำลายล้าง เล่น วิ่งฟันศัตรูอะไรไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ตราบใดที่เรายังมีเวลาเล่นกับมันอยู่ ซึ่งถ้าเบื่อแล้วเนี่ยเราก็ไปทำ mission หลักบ้างครับ mission หลักเบื่อแล้วก็ไปทำ mission เสริมบ้างครับ เกมมันก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ เล่น mission หลักไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบ แต่ข้อเสียก็คือ mission เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซ้ำซาก ภารกิจที่เราทำก็จะวนไปวนมา ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆแล้วไปเก็บของนู่นบ้างนี่บ้างแล้วก็มาฆ่าศัตรูใหม่ มันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยครับ แต่มันจะสนุกตรงที่ว่าเราได้อัปเกรดตัวละคร มีท่าใหม่ๆมากขึ้น วิ่งเร็วขึ้น อึดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอเล่นไปหลังๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็พอเบื่อละฆ่าศัตรูเบื่อละมาทำลายเมืองใหม่ อ่า สนุกดีนะครับ ผมเล่นวนอยู่แค่นี้ครับ การได้ทำลายเมืองนี่เป็นอะไรที่สนุกสุดๆแล้วนะครับในเกม ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ gameplay ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับตัวละครให้เดินไปนู่นมานี่ ทั้ง frame rate ของเกมเองเนี่ยก็ไม่ตกเลย เล่นแล้วไม่เสียอารมณ์เหมือนเกมบางเกมนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่น Prototype หนึ่งมาแล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าภาคสองเนี่ยมันแตกต่างจากภาคแรกยังไง บอกได้เลยครับว่าตัวละครเอกครับ แค่แค่นั้นเลยครับ ไม่ต่างอะไรกันเลย เล่นแล้วความรู้สึกเหมือนกันเดี้ย มี mission มีอะไรมาเสริมเล็กๆน้อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่เล่นมา ผมว่าแม่งเปลี่ยนตัวละครเอกครับ แต่ว่าเกมเดิม อ่า เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดู Replay Value กันต่อแล้วกันครับ Replay Value นะครับ เล่นจบแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นอกจากโหมดที่ยากขึ้น แล้วก็ skill ที่เราอัพตอนสุดท้ายสามารถเอามาใช้เล่นใหม่ในรอบถัดไปได้ ถ้าอยากเล่นเกมนี้นานๆเนี่ย ผมว่าก็ต้องเก็บ พวก item พิเศษตามจุดต่างๆของเกม อย่างเช่นพวกเทปลับเก็บได้ สี่ห้า อันก็จะเพิ่ม stat พิเศษต่างๆ หรือว่าเล่นพวก side mission ให้หมดอย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถยืดเวลาของเกมได้มากขึ้น แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยรอบเดียวพอครับสำหรับเกมนี้ สรุปนะครับสำหรับ Prototype สองเนี่ยเป็นเกมที่เล่นก็สนุกดีมันๆทำลายข้าวของทำลายเมืองสนุกกับความเหนือมนุษย์ของตัวละคร แล้วก็เป็นเกมที่ไว้เล่นคลายเครียดได้สำหรับคนที่แบบเครียดๆทำงาน เรียนหรืออะไรมามาลงกับเกมเนี่ยครับจะได้แบบสบายใจขึ้นไม่ไปลงกับที่อื่นหรืออะไรยังไง แต่สำหรับคนที่เล่น Prototype หนึ่งมาแล้วเนี่ยขอบอกได้เลยว่าไม่ต่างครับเหมือนเดิมเลยจริงๆสำหรับเกมนี้นะครับผมให้ เจ็ด คะแนนหักตรงที่ว่า mission เนี่ยค่อนข้างที่จะซ้ำซากแล้วก็ไม่แตกต่างจากภาคหนึ่งเท่าไหร่ครับ สามารถติชมและพูดคุยกับผมได้ใน Facebook นะครับ แล้วเจอกันใน Mobius Gamer คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ